สำหรับใน episode นี้นะคะ เราก็ขอใช้เสียงจากรายการเสียงตามสายการประปานครหลวง ซึ่งออกอากาศไปแล้วในหัวข้อ แนะนำหนังสือคลิป YouTube เกี่ยวกับการลงทุน ตอนที่สอง สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังชาวการประปานครหลวงทุกท่านดิฉันวรรณสนันท์แจ้งสว่างและพี่ตะธนานนท์โดมทองก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้ง ในทุกเที่ยงวันพุธสุดท้ายของเดือนกับรายการเงินทองต้องสงสัยในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เดือนตุลาคมเราสองคนนะคะ ก็ได้เริ่มนำหนังสือหรือว่าคลิป YouTube นะคะ ที่จะเพิ่มเติมความรู้ทางการเงินสำหรับคุณผู้ฟังกันไปแล้วแต่ด้วยความรู้ที่เรามีนั้นล้นทะลักซะเหลือเกินนะคะ จนอยากจะแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบด้วย เดือนนี้ค่ะ เราก็เลยอยากจะรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นตอนที่สองนะคะ ในตอนที่ชื่อว่าแนะนำหนังสือคลิป YouTube เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ตอนที่สอง โดยพี่ตาจะรีวิวหนังสือการลงทุนของต่างประเทศด้วยนะคะ โอ้โห เป็นความรู้ที่น่าสนใจค่ะ ส่วนอีฟนะคะ จะมาบอกเล่าคลิปดีๆสำหรับการลงทุนหุ้นสำหรับมือใหม่ บอกได้เลยว่าเป็นคลิปสอนการลงทุนที่ดีมากๆ ฟังง่าย เข้าใจง่าย และสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาจริงๆค่ะ เชื่อว่าการลงทุนมีความเสี่ยงจริงนะคะ แต่เราสามารถทำให้เสี่ยงน้อยลงได้ ด้วยการศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนค่ะ เมื่อลงทุนเราได้กำไรสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความสุข นั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้อง คือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วงเงินทองต้องสงสัย เดือนนี้เราก็ยังจะมารีวิวหนังสือเรื่องของการลงทุนกันต่อนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมจะขอเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือต่างประเทศกันบ้างนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยครับชื่อหนังสือภาษาอังกฤษว่า One Up on Wall Street นะครับ แต่ว่ามีแปลเป็นไทยครับที่ยกมาก็คือชื่อหนังสือจะชื่อว่าเหนือกว่า Wall Street เขียนโดยปีเตอร์ลินช์ ทีนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าปีเตอร์ลินช์เนี่ยเป็นใครมาจากไหน ทุกๆคนที่เคยลงทุนมาเนาะก็อาจจะรู้จักชื่อของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็นนักลงทุนระดับโลกที่แบบว่า รวยมากๆนะครับปีเตอร์ลินช์เนี่ยครับจริงๆก็เป็นคนดังมากเหมือนกันนะครับ เขาเป็นผู้จัดการกองทุนครับชื่อกองทุนว่า Fidelity Magellan ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุนกองทุนนี้มา สิบสาม ปีนะครับระหว่างในช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรื่องราวที่น่าสนใจครับก็คือเขาเนี่ยกองทุนของเขาเนี่ยครับ สิบสาม ปีที่บริหารอยู่ สามารถที่จะชนะกองทุนดัชนีนะครับชื่อ เอส แอนด์ พี เป็นกองทุนดัชนีของที่เป็นดัชนีของที่หุ้น Wall Street นะครับได้ถึง สิบเอ็ด ปีจาก สิบสาม ปีเลยทีเดียวนะครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นครับผม ผลตอบแทนที่เขาทำได้เนี่ยครับเฉลี่ยออกมาใน สิบสาม ปีเนี่ยได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและที่สำคัญมากกว่านั้นอีกครับไม่เคยขาดทุนเลยนะครับถ้าดูแค่ สิบสาม ปีเนี่ยครับเขาทำผลตอบแทนได้มากกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกนะครับกลับมาที่หนังสือเล่มนี้นะครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นหนังสือในตำนานหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของการลงทุนตัวเนื้อหาหลักๆเนี่ยปีเตอร์ลินช์ก็จะพูดถึงวิธีการที่เขาใช้ในการเลือกหุ้นซึ่งเขาก็จะเนื่องจากเป็นกองทุนที่อเมริกาเนาะเขาก็จะพูดถึงตลาดหุ้นที่อเมริกานะครับแต่ว่าหลักการเนี่ยมันก็นำมาใช้ประยุกต์ได้กับตลาดหุ้นไทยนะครับในส่วนของเนื้อหาหลักๆของเล่มนี้ที่น่าสนใจที่ผมจะหยิบยกมานะครับปีเตอร์ลินช์เนี่ยครับเป็นเอ่อเขาแบ่งเขามีหลักการในการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเขาเล่าว่าเนี่ยวิธีการลงทุนของเขาเนี่ยครับมันค่อนข้างง่ายแล้วก็พื้นๆนักลงทุนทั่วไปเนี่ยครับสามารถที่จะเลือกหุ้นได้ดีกว่าผู้จัดการกองทุนอีกในในบางถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีการที่ถูกต้องนะครับโดยการโดยการที่ทำยังไงครับโดยการที่เลือกหุ้นจากหุ้นที่คุณเนี่ยคุ้นเคยอ่าฟังแล้วอาจจะยังงงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวห้างนะครับคุณไปเที่ยวห้างเป็นประจำเลยนะครับคุณก็อาจจะมีความสามารถในด้านการเลือกห้างได้ดีกว่าผู้จัดการกองทุนนะครับคุณก็ต้องนึกนึกย้อนกลับไปนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงได้ชอบมาห้างห้างนี้นะครับแล้วมันดีกว่าห้างอื่นยังไงอ่ะเราก็วิเคราะห์ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูว่าห้างห้างนั้นเนี่ยเจ้าของคือใครแล้วมีในตลาดหุ้นไหมซึ่งส่วนมากก็จะมีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าห้างมันมีเจ้าของอยู่ไม่กี่เจ้านะครับมองลึกลงไปกว่านั้นอีกครับสมมุติว่าคุณชอบไปห้างใช่ไหมครับคุณชอบไปทำอะไรที่ห้างครับไปทานอาหารอ่าทานอาหารสมมุติว่าอ่าทานชอบอาหารญี่ปุ่นชอบอาหารอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะทานอาหารอะไรมาก็ตามแต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมากินไอศครีมนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างว่าคุณชอบกินไอศครีมสเวนเซ่นนะครับก็แสดงว่ากิจการเนี้ยอ่ะเริ่มน่าสนใจในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าคุณเนี่ยไปกินแทบทุกครั้งเลยที่คุณไปทานอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนอาหารเกาหลีแต่คุณต้องไปกินไอติมนะครับทีนี้ระหว่างที่เรากินไอติมเนี่ยเราก็ทำการวิเคราะห์ธุรกิจไปด้วยว่าเอ๊ะแล้วเราชอบคนอื่นชอบด้วยไหมนะครับหันไปมองดูรอบๆเออคนกินเขาก็เยอะเนาะไม่ว่าคุณจะไปกินเสาร์อาทิตย์หรือคุณไปกินวันธรรมดาคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับลองเป็นคนช่างสังเกตนิดนึง เอ๊ะมันมีเป็นช่วงโปรโมชั่นไหมว่าแบบอย่างเช่น ซื้อหนึ่งลูกแถมหนึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าเขามีการจัดแบบนี้เราก็อาจจะวิเคราะห์ลงไปอีกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนในการผลิตของไอศครีมที่นี่เนี่ยมันอาจจะถูกกว่าเจ้าอื่น ก็ได้นะครับสินค้าอาจจะไม่ได้มีคุณภาพมากแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์แล้วก็กินง่ายนะครับกินง่ายหมายถึงว่าแบบมีสาขาอยู่เยอะนะครับก็คุ้นชินแล้วก็ คิดอะไรไม่ออกก็เลือกกินแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวิธีการเนี่ยครับปีเตอร์ลินช์เขาเสนอว่า เราเนี่ย เหมือนกับเราเป็นลูกค้าตัวจริงเรารู้นิสัยของลูกค้าด้วยซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราได้เปรียบผู้จัดการกองทุนซึ่งเขานั่งวิเคราะห์อยู่ในแบบที่โต๊ะทำงานของเขาเฉยๆบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาเดินห้างเหมือนเรานะครับ อ่ะ อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับ ในเนื้อหาในส่วนถัดมาครับที่น่าสนใจที่ผมจะหยิบยกมาแชร์กันนะครับปีเตอร์ลินช์เนี่ยครับเขาได้แบ่งหุ้นออกเป็นหกประเภทนะครับ มีประเภทอะไรบ้างนะครับหุ้นแบบแรกนะครับที่เขาแบ่งก็คือเรียกว่าหุ้นโตช้าซึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นบริษัทที่แบบ เก่านะครับแล้วก็บริษัทใหญ่ซึ่งหุ้นพวกนี้ก็จะให้ปันผลค่อนข้างดีนะครับแบบที่สองครับเรียกว่าหุ้นแข็งแกร่งก็คือ มี barrier ในการกันคู่แข่งเนี่ย แข็งแรงนะครับก็คือมีแบรนด์เนี่ย ดีแล้วก็คู่แข่งเข้ามายากยกตัวอย่างเช่นหุ้นโค้กนะครับ แบบที่สามครับเป็นหุ้นที่ มีขนาดเล็กแต่ว่าโตเร็วนะครับ ซึ่ง หุ้นโตเร็วเนี่ยก็จะทำให้ผลตอบแทนถ้าเราเลือกถูกตัวเนาะผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับหุ้นแบบที่สี่ครับเขาเรียกว่าหุ้นวัฏจักรหรือว่าหุ้นไซเคิลนะครับ หุ้นพวกนี้ครับมันก็จะมีวัฏจักรของการขึ้นลงเนี่ยที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นแบบพวกธุรกิจน้ำมันนะครับหรือว่าเรื่องของการบินหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตรถยนต์อะไรพวกนี้ครับ แบบที่ห้าครับก็คือหุ้นเรียกว่าหุ้นฟื้นตัวหรือว่าหุ้น turnaround ก็คือหุ้นที่ เหมือนกับกิจการเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วอยู่ดีมันมีเหตุทำให้กิจการเนี่ยพลิกฟื้นกลับขึ้นมาดีได้นะครับ หุ้นแบบสุดท้ายครับแบบที่หกเรียกว่าหุ้นที่มีทรัพย์สินมากหรือว่าเป็นหุ้น asset play นะครับก็คือหุ้นพวกนี้มันมีเขามีทรัพย์สินเนี่ยอยู่เยอะนะครับแต่อาจจะไม่มีคนรู้นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเข้าใจวิธีการแบ่งพวกนี้เราเข้าใจไปทำไม เขาก็อธิบายให้เราฟังว่าเอ่อ การที่เราเวลาเราจะวิเคราะห์หุ้นนะครับถ้าเราแบ่ง ถ้าเรารู้นะครับว่าหุ้นที่เราดูเนี่ยอยู่ในประเภทไหนเนี่ยมันทำให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่หุ้นหนึ่งตัวเนี่ยครับสามารถที่จะเป็นได้หลายประเภทนะครับ ปีเตอร์ลินช์เนี่ยครับเขาจะเนื่องจากเขาเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับเขาจะใช้วิธีการว่าธุรกิจไหนที่เขามองแล้วว่าธุรกิจเนี้ยมันน่าสนใจนะครับตามวิธีการที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยครับจริงๆมีวิธีการมากกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงในรายละเอียดทั้งหมดนะครับต้องไปหาอ่านเอาเองนะครับ เขาใช้วิธีการเขาก็ซื้อไปเลยนะครับซึ่งเขาจะมีหุ้นอยู่ ตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการเนี่ยมีแบบเยอะมาก สองร้อย สามร้อย หุ้นเลยนะครับ เขาก็มาอธิบายให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เลือกหุ้นเองเนาะแล้วคุณมีหุ้นอยู่อาจจะสักสิบกว่าตัวเนี่ย แต่ว่ามีบางตัวที่แบบเทพมากเลยครับที่แบบ มันเป็นหุ้นที่โตเร็วและผลตอบแทนดีเนี่ยมันก็ทำให้ผลตอบแทนของพอร์ตโดยรวมเนี่ยดีขึ้นมาได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับก็ คนที่ได้ลองอ่านดูนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ แปลแล้วมันอ่านแปลกๆเหมือนเราไปแปล Google Translate มานะครับจริงๆมันส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าหนังสือมันอาจจะอ่านยากด้วยนะครับก็เลยทำให้ ค่อนข้างยากในการอ่านระดับหนึ่งนะครับแต่ก็แต่ก็แบบต้องค่อยๆอ่านนิดนึงนะครับก็จะเข้าใจนะครับ เรื่องถัดมาครับผมจะพูดถึงชีวิตส่วนตัวของเขานะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้ตอนต้นพูดไปว่าเขาเนี่ยทำงานเป็นผู้จัดการกองทุนนี้อยู่สิบสามปีนะครับทีนี้เขาทำงานจนถึงปีเก้าสิบครับแล้วเขาก็ลาออกครับ ถามว่าทำไมถึงลาออกเพราะว่าเหมือนช่วงนั้นเขาคิดได้ว่าเฮ้ย work life balance เขาเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเขาทำงานหนักมากแล้วก็เครียดด้วย อยากจะไปใช้ชีวิตกับครอบครัวซึ่งเนื่องจากเขาเนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีกองทุนก็ไม่ยอมให้ลาออกครับตอนแรกเขาก็เสนอว่าเนี่ย งั้น ลดงานลงได้ไหมลดให้เหลือแบบสักไม่ถึงครึ่งนะครับเขาก็ยังคิดว่าเขาเป็นคนจริงจังมากเขาแบบถ้ายังดูแล อยู่บ้างหรือเป็นให้คำปรึกษาเนี่ยเขาก็เขาก็จะทำงานหนักอยู่ดีเขาก็เลยลาออกมาเลยนะครับ ซึ่งปีเตอร์ลินช์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักลงทุนในตำนานคนหนึ่งเลยที่แบบทำผลตอบแทนได้ดีเวอร์มากๆนะครับ ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องหนังสือนะครับก็ผมก็แนะนำเหมือนเดิมว่าอยากให้คนที่สนใจการลงทุนเนี่ยได้ลองอ่านหนังสือดูนะครับจริงๆมันเป็นผมเรียกว่ามันเป็นทางลัดดีกว่ามันทำให้เราเนี่ยลดเวลาที่จะไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเราได้ศึกษาจากประสบการณ์จริงของผู้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเลยนะครับ ให้ลงทุนนะครับอยากให้ทุกคนนอกจากสนใจเรื่องการลงทุนแล้วเนี่ยก็อยากให้ ให้ลงทุนในตัวเองเนาะมันได้ทั้งความรู้ครับโดยที่เราใช้เวลาไม่เท่าไหร่แล้วก็เงินอย่างเล่มนี้เนี่ยครับก็ตกประมาณ สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ลงทุนด้วยเงินด้วยนะครับเราอาจจะเสียเวลาในการอ่านสักประมาณเดือนนึงแต่ว่าผมรับประกันเลยครับว่า ถ้าคุณได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราแบบคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปแน่นอนเลยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่ตา ว่าแต่พี่ตาเนี่ยให้ยืมบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้แต่พี่ตาบอกว่าแม้แต่หนังสือด้านความรู้ด้านการลงทุนนะคะ เราก็ยังไม่ยอมลงทุนกันเลยนะคะ โอ้โห แรงมากค่ะพี่ตา แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังไม่อยากลงทุนซื้อหนังสือ เรามีของฟรีมาฝากกันค่ะ ใครที่อยากเริ่มลงทุนในหุ้นแต่ติดว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ เช่น ไม่ได้มีเงินเยอะพอสำหรับซื้อหุ้นหรือไม่รู้จักโบรกเกอร์ ไม่รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองหรืออย่างไรนะคะ หรือว่าดูข้อมูลการลงทุนไม่เป็นเลย หรือว่าศัพท์ยากๆที่ใช้ในการลงทุนก็ไม่เข้าใจนะคะ เป็นต้นค่ะ วันนี้เรามีของฟรีมาฝากกันค่ะเปิดเข้าเว็บไซต์ YouTube กันเลยนะคะ มีข้อมูลคลิปดีๆ ฟรีๆ มากมายที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน เรียกว่าเป็นคลิปความรู้พื้นฐานสำหรับผู้เริ่มต้นลงทุนหุ้นมือใหม่นะคะ เหมือนเป็นคอร์สออนไลน์สั้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยคุณต่อนะคะ ชื่อจริงว่าคุณนพเศรษฐลิขิตค่ะ หรือว่าต่อ Invest ต่อซ่านะคะ ซึ่งเป็น Coach and Founder of Y Social ค่ะ ก็เป็นการรวมคลิป ที่ชื่อว่าสอนหุ้น สอนเล่นหุ้นมือใหม่นะคะ ก็เข้าไปใน ยูทูบ ดอท คอม นะคะ เสิร์ชคำว่าสอนเล่นหุ้นมือใหม่หรือว่า Y Social ก็จะเป็น คลิปยาวๆ ประมาณ สี่สิบห้า คลิปนะคะ แล้วก็ขนาดประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ โดยในคลิปนะคะ สอนอะไรบ้างนะคะ ที่แน่ๆมันเป็นคลิปพื้นฐาน สำหรับการสอนการเล่นหุ้นมือใหม่ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ผู้สอนก็คือคุณนพเศรษฐลิขิตนี่แหละค่ะ คลิปนะคะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ตอนค่ะ ความยาวตอนละ สิบห้า นาที ภายในคลิปนะคะ คุณต่อผู้สอนก็จะนั่งพูดในบรรยากาศสบายๆ ในสวนบ้างนะคะ ในห้องนั่งเล่นบ้าง ริมสระว่ายน้ำบ้างนะคะ แล้วก็มีคลิปข้อมูลที่พูดถึงแทรกมาให้เห็นภาพนะคะ แล้วก็เข้าใจข้อมูลได้อย่างง่ายดายนะคะ สามารถนั่งเลคเชอร์ตามได้เลย ซึ่งคลิปตอนที่หนึ่งนะคะ มียอดวิวกว่าล้านกว่าวิวเลยนะคะ ซึ่งเยอะมากๆสำหรับคลิปการสอนเรื่องการเงินนะคะ เมื่อเทียบกับคลิปของผู้มีชื่อเสียงต่างๆนะคะ คลิปนี้ถือว่ามียอดวิวสูงมากๆ วิวคลิปหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ น่าจะเป็นวิธีการสอนของเขานี่แหละค่ะ ที่ทำให้เป็นจุดดึงดูดที่ทำให้คนเข้ามาเปิดฟังกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าตัวผู้สอนเองนะคะ คุณต่อทำคลิปค่อนข้างสั้นค่ะ เวลาประมาณสำหรับคลิปแรกนะคะ มีประมาณ สี่ นาที คลิปที่สองมี สอง นาทีนะคะ ส่วนคลิปที่ ยากขึ้นมาอีกก็อาจจะ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียกแขกได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ด้วยการที่เขาใช้ภาษาง่ายๆนะคะ บรรยากาศสอนสบายๆ ไม่ได้โชว์เหนืออะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ศัพท์หรูหราอะไรเกินเหตุนะคะ จนคนก็อาจจะดึงดูดทำให้คนทั่วไปที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินเนี่ย เข้ามาเปิดดูคลิปได้ค่ะ มาดูกันว่าคลิปทั้ง สี่สิบห้า คลิป ในเรื่องของการสอนการเล่นหุ้นนั้นมีสอนเรื่องอะไรบ้างก็จะยกตัวอย่างมาให้ฟังกันคร่าวๆนะคะ คลิปแรกค่ะ เขาให้ชื่อว่าวันแรกที่ผมลุกขึ้นมาเล่นหุ้นนะคะ ก็จะบอกว่าทำไมคุณต่อถึงจะออกมาเล่นหุ้น ทำไมถึงจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ คลิปที่สองนะคะ ชื่อว่าเล่นหุ้นต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะ ก็บอกได้เลยว่า สามารถใช้เงินน้อยๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะค่ะ คลิปที่สามนะคะ เป็นเรื่องของการเลือกโบรกเกอร์ค่ะ เลือกโบรกเกอร์ยังไงดีนะคะ ดูว่าแต่ละโบรกเกอร์ส่งบทวิเคราะห์หรือว่าหลักการซื้อขาย ซึ่งสามารถเลือกได้เลือกได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่าเซ็ตนะคะของอ่าตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะคะ คลิปที่สี่ค่ะ เปิดบัญชีหุ้นแบบไหนดีนะคะ ก็จะบอกวิธีการสมัคร เปิดบัญชีตามกระบวนการซื้อขายหุ้นนะคะ ซึ่งก็มีทั้งบัญชีเงินสด และก็บัญชีมาจิ้น แต่เขาก็ยังแนะนำเพิ่มเติมอีกว่า คนที่เล่นหุ้นมือใหม่เนี่ยควรจะเล่นแบบบัญชีเงินสดนะคะ ก็จะดีกว่าค่ะ คลิปที่ห้านะคะ พูดในเรื่องของเอกสารในการเปิดบัญชี แล้วก็ข้อดีข้อเสียในการซื้อขายหุ้นแต่ละแบบค่ะ โดยใช้บัตรประชาชนนะคะ สำเนาบุ๊กแบงก์ แล้วก็เปรียบเทียบซื้อผ่าน Marketing หรือว่ามานะคะ แล้วก็ผ่านระบบออนไลน์ว่าแบบไหนที่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรค่ะ คลิปที่หกนะคะ เวลาจะซื้อหรือขายหุ้นต้องทำอย่างไรนะคะ ก็สอนวิธีการซื้อขายหุ้นผ่านระบบโทรศัพท์ไปยัง Marketing หรือว่าจะผ่าน โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ผ่านออนไลน์ เว็บไซต์ของโบรกเกอร์ ผ่านโปรแกรมนะคะที่ชื่อว่า Streaming นะคะ โดยเริ่มต้นจากการโหลดแอปในมือถือเลยนะคะ บอกได้ละเอียดมากเลยนะคะ คลิปที่เจ็ดค่ะ ก่อนลงทุนจริง เราควรศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนดีนะคะ เขาก็จะอธิบายว่าดูข้อมูลจากเว็บไซต์ Set หรือว่า Set Trade นะคะ โดยถ่ายหน้าเว็บไซต์ให้ดูกันสดๆ ณ ขณะนั้นเลยนะคะว่าเริ่มต้นเข้าไปในเว็บไซต์อย่างไรนะคะ กดดูตรงไหนบ้างอย่างเช่น หน้าเว็บ Opportunity Day นะคะ เขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยมีข้อมูลบริษัทต่างๆที่น่าสนใจสามารถคลิกดูได้เลยนะคะ คลิปที่แปดค่ะ เขาก็จะบอกวิธีการวิเคราะห์หุ้น ต้องวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ พูดไปถึงเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมนะคะ พูดถึงการลงทุนนะคะ ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรค่ะ ก็สามารถก็ถือว่าเป็นความรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมก็ว่าได้นะคะ คลิปที่เก้าค่ะ จะพูดถึงการวิเคราะห์ลงลึกถึงหมวดอุตสาหกรรมอย่าง อย่างไรนะคะ ก็จะบอกการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมค่ะ แนวโน้มการเติบโตของอุตสาหกรรมต่างๆในโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย พูดถึงหุ้นวัฏจักรมีลักษณะอย่างไรนะคะ หุ้นเชิงรับมีลักษณะอย่างไรค่ะ คลิปที่สิบนะคะ วิธีการเลือก กองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ หรือว่า เอฟ ไอ เอฟ Fixed Income นะคะ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นอยู่พอสมควรค่ะ คลิปที่ สิบเอ็ด นะคะ พูดถึงเนี่ยอันนี้เริ่มยากแล้วค่ะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของศัพท์ยากๆที่ใช้ในการดูข้อมูลของหุ้นนะคะ อย่างเช่น พี อี พี บี วี นะคะ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะคะ คืออะไรนะคะ ก็สอนการวิเคราะห์ตัวเลขศัพท์ต่างๆ บอกอะไรกับการเล่นหุ้นบ้างต้องลองไปศึกษาดูค่ะ คลิปที่ สิบสอง นะคะ พูดถึงในเรื่องของ Trend and Price Pattern นะคะ เป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคแล้วค่ะ ก็จะพูดถึงแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือว่าขึ้นขึ้นลงลงในกรอบ หรือรูปร่างหุ้นที่ซ้ำกับประวัติศาสตร์ หรือแนวโน้มรายวันนะคะ ราคาเปิดปิดบอกอะไรกับเราค่ะ คลิปที่ สิบสาม นะคะ ก็พูดถึงอันนี้ก็เป็นศัพท์ทางเทคนิคเหมือนกันค่ะ เป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ นะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงเทคนิคก็น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นการวิเคราะห์หุ้น ซึ่งค่อนข้างไปในทางเทคนิคแล้วนะคะ ทีนี้เราข้ามจากคลิปที่ สิบสาม นะคะ ไปถึงคลิปที่ ยี่สิบสอง เลยค่ะ เขาก็จะพูดถึงในเรื่องของ หุ้นหลายร้อยตัวนะคะ ซื้อตัวไหนดี คลิปที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะพูดว่า ดูยอดขายของแต่ละบริษัทค่ะ ดูยังไงนะ ผลประกอบการ รายได้ กำไร แล้วก็การเติบโตของบริษัทค่ะ คลิปที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็พูดถึงการออม เขาก็จะพูดถึงในเรื่องของภาพรวมของการออมแล้วนะคะ ทำไมเราต้องมาเล่นหุ้น เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการออมอย่างไรนะคะ ก็พูดถึงว่าการออมอย่างไรให้ฉลาดค่ะ วิธีการออมที่ดีนะคะ ก็คือมีวินัย มีการวางแผน มีความรู้ แล้วก็มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนค่ะ นอกจากนี้คลิปที่เหลือนะคะ ก็คือคลิปที่ ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ก็คือคลิปตอนจบของการลงทุน สอนเล่นหุ้นมือใหม่นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จนะคะ การลงทุนอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน ซึ่งจริงๆแล้วอย่าลืมว่าการลงทุนก็คือการออมในแต่ละช่อง ทางไหนก็ตามนะคะ แต่จุดประสงค์สำคัญของการลงทุนนั้น ก็คือการวางแผนการเงินอันส่งผลให้ชีวิตมีความสุข และก็ไม่กังวลในเรื่องของการเงินค่ะ ทีนี้เราพูดถึงในเรื่องคลิปปันไปมากมายแล้วลองไปฟังตัวอย่างคลิปกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ ผมต่อนพเศรษฐลิขิตนะครับ ผมอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาประมาณ แปด ปีละ ลองผิดลองถูกอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเดียวนะครับ แค่มีความรู้สึกว่าเออคือครอบครัวของเราเนี่ยเขาลงทุนในตลาดหุ้นกัน แล้วเขาก็ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเยอะแยะเลย เราก็เลยเป็นเด็กหนึ่งคนนะครับ สมัยนั้นเนี่ยยังอยู่มหาลัยอยู่เลย เราก็รู้สึกว่าเออชีวิตอะทุกคนต้องลงทุนเนอะหลังจากนั้นนะครับต่อก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็สมัครเปิดพอร์ตการลงทุนแล้วก็ลุยเลยนะครับ วันแรกเนี่ย ลงทุนนะครับก็ซื้อหุ้นนะครับโดยที่เราก็ไม่ได้รู้อะไรมากเราก็ซื้อในบริษัทที่เราคิดว่าก็น่าจะเป็นบริษัทที่ดีมีผลประกอบการที่ดีนะครับเราก็ซื้อเข้าไปนะครับถือไว้ประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยเราก็ได้เงินมาประมาณ สี่หมื่น บาทละเราคิดว่าโอ้โหการลงทุนนี่มันง่ายจริงๆเลยเรารู้สึกว่าการลงทุนนี้มันดีมากเราก็เริ่มแบบว่าตื่นเต้นในการลงทุนมากๆนะครับหลังจากนั้นอยู่ในตลาดไปอีกไม่นานนะครับเราก็ ไปลงทุนนะครับซื้อหุ้นมาหนึ่งตัวถือไว้ประมาณสองอาทิตย์ได้กำไรมาตั้งหลายล้านเนี่ยโอ้โหยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเราเนี่ยมาถูกทางและการลงทุนเนี่ยใช่มากแต่หลังจากนั้นอีกแค่ไม่นานเลยนะครับต่อก็มีโอกาสซื้อหุ้นเหมือนเดิมนะครับก็ซื้อเข้าไปคราวนี้ทำไมมันขาดทุนนะครับประมาณหลายแสน เจ็ดแปดแสนบาทอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกโอ้โหตลาดหุ้นไม่ใช่ง่ายไม่ใช่หมูอย่างที่เราคิดละทีนี้นะครับต่อก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับว่าเพื่อนคนใหม่หรือว่าใครก็ตามนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนเนี่ยคือต่ออยากจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าประสบการณ์ของต่อที่อยู่มาแปดปีเนี่ยต่อลองผิดลองถูกอะไรมาบ้างวันแรกถ้าต่อมี time machine ย้อนสามารถย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยต่ออยากจะแก้ไขอะไรแล้วต่ออยากจะทำอะไรที่วันนั้นเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันทำไมเราโง่ขนาดนี้เนอะเนี่ยวันนี้นะครับคลิปนี้ต่างๆที่เราจะเดี๋ยวจะมีคลอดออกมาอีกเยอะแยะเลยนะครับก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาคุยกันว่าสมมุติเราอยากจะลงทุนหุ้นเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงดีติดกระดุมเอาให้มันถูกต้องเลยจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ใหม่
ค่ะก็ได้ฟังคลิปกันไปแล้วนะคะ ส่วนตัวอีฟนะคะ ลองนั่งฟังทั้ง สี่สิบห้า คลิปแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ เราก็อาจจะนั่งฟังในช่วงที่เวลาขับรถ หรือว่านั่งรถก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนออกกำลังกายค่ะ ตอนวิ่งอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่หูฟังฟังสิ่งที่เขาสอนได้ หรือตอนที่กำลังทำงานบ้านอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เปิดฟังเพลินๆได้ความรู้ด้วยนะคะเนื้อหาค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะ ฟังง่ายเข้าใจง่ายข้อมูลแน่น แม้จะเน้นไปในเชิงเทคนิคเยอะนะคะ แต่ถ้าสนใจก็น่าจะสนุกกับคลิปนี้ได้ค่ะ เพราะมีภาพประกอบที่ชัดเจน แม้จะเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้พื้นฐานด้านการเงินเลยก็น่าจะเข้าใจได้ค่ะ ทำให้เห็นภาพของการลงทุนผ่านหุ้นได้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลทั้ง หนังสือดีๆนะคะ แล้วก็คลิปดีๆที่อัดแน่นด้วยสาระมากๆค่ะ แต่นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นแบบง่ายๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ ถ้าอยากฟังต่ออีกตอนที่สามต้องรอเดือนหน้าค่ะ ก็ส่งท้ายปีด้วยนะคะ ด้วยคลิปดีๆ ยังมี แหล่งข้อมูลความรู้อีกมากมายที่รอให้คุณผู้ฟังทุกท่านเข้าไปศึกษาหาความรู้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณพี่ตามากๆ สำหรับข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆ แล้วก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ แต่รับรองว่าความสงสัยของเรายังไม่มีวันหมดอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสนใจสงสัยนะคะ กับช่วงเงินทองต้องสงสัยแล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ